เรื่องของ ตัวกฎกระทรวงใหม่นะครับที่เข้ามานะในเรื่องของ ค้ำยันนั่งร้านนะครับ ตัวนี้นะฮะก็ เพิ่งเข้ามานะในส่วนตรงนี้ผมยังสรุปไม่หมดทั้งฉบับนะครับยังสรุปไม่หมดทั้งฉบับนะครับ ก็แต่ว่าผมก็ไม่ได้ใส่หัวข้อเป็นข้อของตามกฎ กระทรวงนะครับแต่ว่าผมก็จะเรียง หัวข้อ ตามที่ผมสรุปนะครับตามที่ผมสรุปไว้นะครับก็คือ อันแรกเลยเนี่ยนะครับในเรื่องของการทำงานเกี่ยวกับนั่งร้านนะครับหรือว่าพวกค้ำยันเนี่ยนะครับก็จะต้อง ดูแลในเรื่องของการสวมใส่ PPE นะครับการสวมใส่ PPE นะเช่นก็จะต้องดูในเรื่องของความสูงนะครับความสูง นะว่าจะใช้ safety harness หรือ safety belt นะครับก็จะต้องไปดูเรื่องของความสูงต่างๆด้วยนะครับว่ามันเหมาะสมที่จะต้องใช้ PPE ประเภทไหนยังไงนะครับ แล้วก็เรื่องของ ขั้นตอนข้อบังคับการปฏิบัติงานนะครับ บางสถานประกอบกิจการไม่ได้ทำในเรื่องของคู่มือขั้นตอน การติดตั้งการรื้อถอน พวกนั่งร้านค้ำยันอะไรต่างๆเหล่านี้ไม่มีก็จะต้องจัดให้มีนะครับ รอบนี้ต้องจัดให้มีนะ แล้วก็เรื่องของการฝึกอบรม นะการฝึกอบรม หรือการชี้แจงก็ได้นะครับก็คือการใช้วิธีการแบบเหมือน Safety Talk ก็ได้นะครับการชี้แจงเบื้องต้นนะครับก่อนเริ่มใช้งาน นะก่อนที่จะทำงานเกี่ยวกับนั่งร้าน นะก็จะเป็นเรื่องของการใช้ PPE เป็นหลักนะครับ นะก่อนเพราะว่าก่อนเราจะใช้งานแล้วก็มีเรื่องของ การชี้แจงเนี่ยนะครับการชี้แจงหรือการอบรมเนี่ยนะครับจะต้องเก็บนะครับเก็บหลักฐานไว้ให้กับพนักงานตรวจความปลอดภัยตรวจสอบนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นกฎหมายก่อสร้างปี 51 เนี่ยจะไม่มีในส่วนนี้นะฮะ แต่นี่เขามีนะฮะเขากำหนดไว้ชัดเจนว่าจะต้องมีนะแล้วก็เรื่องของขอบเขตพื้นที่ต่างๆเนี่ยนะครับต้องกำหนดนะ กำหนดขอบเขตพื้นที่อันตราย นะเรื่องของการใช้การเคลื่อนย้ายการรื้อถอนทั้งร้านเนี่ยต้องกำหนดขอบเขตชัดเจนนะครับก็มีรั้วรอบขอบชิดนะครับปิดกั้นเอาไว้คนไม่เกี่ยวข้องห้ามเข้า นะแล้วก็จัดทำรั้วนะครับ จัดทำรั้ว กั้นเขตไว้นะในส่วนของกลางคืนก็จะต้องมีแสงไฟสีส้ม นะครับตลอดเวลาในการ ทำงานในการใช้งานนะครับแล้วก็ติดตั้งป้าย นะครับของ
อย่าลืมนะคะรางวัลเรายังเหลืออีกกี่รางวัลหลายมากเลย
สัญลักษณ์ต่างๆนะครับ ก็จะต้องบอกนะครับจะต้องบอกว่า ตัวป้ายสัญลักษณ์ต่างๆข้อบังคับต่างๆนะครับก็จะต้องติดนะครับเป็น safety sign นะครับแล้วก็ป้ายเตือนนะครับจะต้องติดนะ ในเรื่องของการ สร้างการประกอบการติดตั้งการทดสอบนะครับการตรวจสอบ การใช้นะครับการเคลื่อนย้ายการรื้อถอนนั่งร้านเนี่ยนะครับ ก็จะต้องปฏิบัติเป็นตามคู่มือนะครับมีคู่มือของผู้ผลิตกำหนดนะครับแต่ถ้าไม่มี นะครับไม่มีเนี่ยจะต้องเป็นวิศวกร นะครับตามกฎหมาย วิศวกรนะครับก็คือวิศวกรควบคุมนะครับ จะเป็นคนที่เขียนนะครับต้องเขียนเป็นภาษาไทยนะครับ ต้องเขียนนะแล้วก็เก็บหลักฐานเนี่ยในการออกแบบการคำนวณอะไรต่างๆเนี่ยคู่มือคุณสมบัติที่การใช้งานเนี่ย จะต้องเก็บไว้นะครับเก็บเอาไว้ให้กับ เจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบได้นะครับ จะต้องเก็บไว้นะ เรื่องของ
ขออนุญาตสอบถามครับอาจารย์
ครับ ครับผมครับ
เดี๋ยวจะผ่านประเด็นนี้ไป เมื่อสักครู่ที่อาจารย์บอกว่า กรณี สไลด์สักครู่ครับอาจารย์
ครับ
เลื่อนกลับไปนิดนึงครับอาจารย์
ครับ
สอบถามแทนเพื่อนๆหน่อยเพื่อนๆจปหน่อยคือในภาคปฏิบัติเนี่ยตัวนั่งร้านตัวค้ำยันเนี่ย เข้าใจว่าถ้าเป็นโรงงานอุตสาหกรรมทั่วไปเนี่ย จะเป็นความเกี่ยวข้องกับผู้รับเหมาที่เข้ามาในทำงานมาต่อเติมก่อสร้างในพื้นที่ของเรานะเป็น outsource อย่างเงี้ยอาจารย์
ครับ
อย่างเรื่องของการอบรมชี้แจงให้ทราบก่อนการปฏิบัติเริ่มงานเนี่ย ในส่วนของสมมุติว่าตัวเองเป็นจปที่ต้องไปคุมผู้รับเหมาหน้างานที่เข้ามาในโรงงานเราเนี่ย ตรงนี้นะเราจะต้อง
ครับ
request เราต้องขอร้องขอ ใบการฝึกอบรมของเขาไหมหรือว่า เขาไปยืนชี้แจงที่หน้างานก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยในภาคปฏิบัติเนี่ยเราควรจะเคร่งครัดขนาดไหนครับว่าเนี่ยลูกน้องคุณนะผ่านการ training เรื่องนั่งร้านเรื่องอะไรพวกนี้มาแล้วนะขอดู certificate หน่อยอะไรเงี้ยเราควรจะเคร่งครัดขนาดไหนฮะ
ครับในส่วนของการฝึกอบรมเนี่ย อาจจะมีบางคนนะครับบางคนที่ผ่านการฝึกอบรมเกี่ยวกับนั่งร้านเพราะว่าเราจะเห็น บ่อยมากเนาะเยอะแยะที่ อบรมการทำงานบนที่สูงการติดตั้งนั่งร้านอะไรต่างๆเหล่านี้เรามีวิทยากรที่ รับบรรยายพวกนี้เยอะเหมือนกันนะครับก็จะมีบางส่วนที่เขามีก็ เราขอสำเนาผมใช้วิธีนี้เนาะในส่วนของทางผมนะครับผมใช้วิธีนี้ ส่วน คนที่ไม่มี คนที่เป็นหัวหน้างานเขาจะต้องชี้แจงนะครับชี้แจงเนี่ย จะต้องชี้แจงเป็นลายลักษณ์อักษรด้วยนะครับเขาต้องทำสำเนาในเรื่องของการชี้แจงว่าเขาพูดคุยเรื่องอะไรบ้าง มาให้เรา นะครับเก็บในฐานะเราเป็น นายจ้างคนหนึ่งเนาะนะครับถ้าตามกฎหมายนะเขาจะต้องส่งเอกสารต่างๆเหล่านี้มาแล้วเราก็จะต้องเก็บไว้ส่วนหนึ่ง นะครับเพราะว่าเขาเป็นเอาท์ซอร์สเราต้องให้เขาชี้แจง เราแค่ควบคุม
หมาย ครับผม หมายความว่า
ครับ
อย่างน้อยคือถ้าลูกน้องเนี่ยไม่ได้อบรมเนี่ยไม่ได้ผ่านการ training เรื่องนั่งร้านมาเนี่ยหัวหน้าก็ควรจะต้องมีคุณสมบัติก็คือมีความรู้เนาะผ่านมาแล้วก็
ใช่ครับ
มีการ train ให้ลูกน้องโดยอาจจะต้องออกเป็น OJT ใบ job
อ่า
on the job training มีการลงชื่ออะไรหัวข้ออะไรออกมาเอาให้เก็บเป็นเอกสารส่งให้เราด้วยประมาณนี้ไหมฮะ
ใช่ครับ
ซึ่ง
ใช่ใช่ถูกต้องครับ
อาจจะไม่อบรมหมดทุกคนแต่ว่า หัวหน้างานควรจะต้องเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติสามารถอบรมลูกน้องได้อะไรอย่างเงี้ย เป็นแนวปฏิบัติตามอย่างนี้ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ คือตัวหัวหน้างานเนี่ย ถ้าความเห็นผมนะครับเขาต้องมีความรู้เรื่องนี้เขาต้องผ่านการอบรมเรื่องนี้เพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นเขาไม่สามารถที่จะไปชี้แจง ลูกน้องเขาต่อได้นะเพราะฉะนั้น อันแรกเลยนอกจากคุณเป็นหัวหน้างานที่จะมายื่น กับเราแล้วเนี่ยคุณสมบัติของคุณก็ควรจะผ่านการฝึกอบรม เฉพาะด้านนี้มาด้วยเพราะถ้าไม่อย่างนั้นคุณไม่สามารถไปชี้แจง ขั้นตอนวิธีการทำงานได้
ครับเพราะจริงๆแล้ว ในตัวกฎหมายเองก็ไม่ได้บอกนะเนาะไม่ได้บอก detail รายละเอียดไว้ว่ามันจะมีหัวข้ออะไรกี่ชั่วโมงอะไรอย่างนี้เนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ครับ
แต่ว่าในภาคของคนปฏิบัติเนี่ย ก็ถือความเคร่งครัดที่มากกว่ากฎหมายก็ได้เนาะดีทำดีได้ดีกว่ากฎหมายก็โอเคเนาะอาจารย์เนาะ
ครับตัวหัวข้อเขาไม่ได้บอก
แล้วทางการไฟฟ้านี่รับไหมฮะอาจารย์หมายถึงว่าผู้รับเหมาเข้ามาถ้าไม่มี certificate เรื่อง การทำงานกับนั่งร้านเนี่ย ให้เข้าไหมฮะ <laughs> อันนี้ถามในภาคปฏิบัติที่เป็นแนวปฏิบัติ จริงๆอ่ะ
ของผมเนี่ยถ้า ที่กฎหมาย ลักษณะบอกว่า ต้องผ่านการฝึกอบรมหรือการชี้แจงหน้างานเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้น ผมก็จะขอแบบถ้าใครมี ก็ให้เอามายื่นแต่ถ้าใครไม่มี คุณต้องจะทำ Safety Talk OJT อะไรก็ตามเสร็จแล้วคุณสำเนาให้เรา ผมใช้วิธีนั้นครับ นะเพราะที่ผ่านมาเนี่ยอย่างสารเคมีนะครับอย่างคนที่เข้ามาในเรื่องของสารเคมีผมก็จะขอ
อ๋อโอเคฮะโอเค
ว่าใครที่มาอบรมใครที่เข้ามาทำงานเนี่ยต้องขอใบเซอร์ เรื่องของการทำงานเกี่ยวกับสารเคมีคุณต้องผ่านการอบรมมา อย่างน้อยต้องมีหนึ่งคนอ่ะ ถ้าไม่มีคุณมาทำงานผมไม่ยอม
ซึ่งก็คือหัวหน้าอย่างน้อยหัวหน้าต้องผ่านมา
เพราะว่าคุณทำงาน ใช่ครับ ก็คือเพราะว่ากฎหมายยังไม่ได้บอกชัดเจนไงว่าวิธีการฝึกอบรมจะอบรมยังไงแต่ว่ามันก็จะมีที่เราเห็นทั่วๆไปว่า เขาเปิดอบรมเรื่องความปลอดภัยเกี่ยวกับสารเคมีนะ คืออย่างน้อยเบื้องต้นคุณต้องมีอ่ะไม่มีไม่ได้ นะอย่างเงี้ย ไอ้นี่ก็เหมือนกันครับเพราะว่ากฎหมายก็ยังไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรเยอะนะครับเพียงแค่บอกว่าต้องผ่านการฝึกอบรมหรือมาชี้แจงที่หน้างาน นะแล้วก็เก็บสำเนาหลักฐานต่างๆเหล่านี้ไว้ นะ งั้นเราในฐานะที่เป็นเจ้าของ งานเราก็คงต้องมีครับที่เป็นผู้ว่าจ้างต้องมี
โอเคครับขอบคุณครับอาจารย์
ครับ
เชิญครับเชิญต่อครับ
มาที่ข้อ2นะครับในเรื่องของการติดตั้งอะไรต่างๆเนี่ยก็จะต้องถูกคำนวณโดยวิศวกรนะครับเรื่องของรายละเอียด คู่มือนะครับถ้า เจ้า อะไรนะ ตัวผู้ผลิตไม่ได้กำหนดไว้นะครับวิศวกรจะต้องมาเขียนนะแล้วก็จะต้องเซ็นรับรองแล้วก็เก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับเก็บไว้เป็นหลักฐาน นะ ส่วนนะครับนั่งร้าน นะครับงานที่ไม่ควรจะ ทำนะครับก็คือนั่งร้านที่มีพื้นลื่นอาจจะฝนตก นะครับเปียกชื้นอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับที่เป็น outdoor นะครับนั่งร้านที่ตั้งอยู่ outdoor นะครับ ฝุ่นสกปรกเลอะเทอะอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับแล้วฝนตกมาแล้วมันอาจจะทำให้ลื่นนะครับพวกนี้ก็ยังไม่ต้อง เข้าไปใช้งานนะครับ แล้วก็เรื่องของนั่งร้านที่ชำรุดนะครับอาจจะก่อให้เกิดอันตรายก็ยังไม่ต้องใช้งานนะครับแล้วก็ นั่งร้าน นะที่อาจจะ มีเรื่องของ ฝนตกลมกันโชกแรงนะครับ ที่เป็นอยู่นอกอาคารนะครับก็ไม่ควรที่จะ ขึ้นไปทำงานในขณะที่มีลมกันโชกแรงนะครับ ยกเว้นถ้าหากว่า มีคนขึ้นไปอยู่แล้วแล้วก็ลงไม่ทันแล้วก็มีอะไรนะพายุลมแรงแล้วก็อาจจะก่อให้เกิดอันตรายนะครับไอเนี้ยขึ้นไปช่วยเหลือได้นะครับไปทำการช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยได้นะครับ แต่ว่าโดยปกติแล้วห้ามใช้งานนะครับพอถ้าเกิดมีลมกันโชกแรงแรงต่างก็ต้องรีบลงนะครับแต่ถ้าลงไม่ทันเฮ้ยจำเป็นเหตุที่จำเป็นต้องขึ้นไปช่วยเนี่ยก็ขึ้นไปช่วยได้นะครับอันนี้ก็คือในเรื่องของนั่งร้านนะครับ เรื่องของงานก่อสร้าง เรื่องของงานก่อสร้าง นะครับเรื่องของงานก่อสร้างเนี่ยนะครับ จะต้องแจ้งนะครับ แจ้งเรื่องของงานก่อสร้างเนี่ยครับข้อมูลการก่อสร้างเนี่ย